ทำไมลูกค้าถึงอยากมาตัดผมกับช่างใหญ่ครับเนี่ย
เห็นในรีวิวค่ะเห็นช่างใหญ่ แลดูแก่ ไม่หล่อแต่เป็นตัวจริงหล่อ
นะครับ
อืม
ตัดฟรีไปเลยครับวันนี้ไม่เก็บตังค์ละฟรีไปเลย
<laughs>
ลูกค้าชื่อคนอะไรครับเนี่ย
นวพรค่ะ
นวพร มาจากที่ไหนครับ
อือฮึ จากลาดกระบังค่ะ
ลาดกระบัง
อ่า
ที่ลาดกระบังไม่มีร้านตัดผมเลยครับ
มันไม่มีแล้วก็ มีแต่ไม่ถูกใจ
เหรอ
ค่ะ
ตอบเหมือนดาราเลย
อืม ตอบเหมือนดารา <laughs> มีแต่ไม่ถูกใจมันอะไรอะผมเรามัน
<laughs>
มันเสียผมไม่ไม่ดีอะทีนี้พอดีดูรีวิวของช่างใหญ่เออ
ครับ ครับเข้าท่าไหม
เขา ดูถ้าจะ ถ้าจะเข้าใจผมแบบนี้อะ
ครับ
อืมก็เลย ตามมา
ครับ
อืม
ดูตอนนี้ช่างใหญ่ก็เริ่มจะไม่เข้าใจตัวเองแล้วนะดูสีผม
ไม่ ทำไมอ่ะ
สีผมมันดูมันดำขาวๆอ่ะ มันมีขาวดำอ่ะ
มันเป็นหย่อมๆใช่ไหม
อืมมันจะขาวก็ไม่ขาว
อืม
อืมมันอะไร เนี่ยเหมือนกันเนี่ยที่นี่ข้างหน้าขาวข้างหลังดำอยู่เนี่ย <laughs> มันจะขาวร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ขาวนะ
เออ
อืม
ไม่รู้มันเป็นอะไร
มันแปลกอะ
อืม
นี่หวีขึ้นแล้วก็ตั้งตั้งให้ฉีดนะ ตั้งขึ้นก่อน
อืม
ตั้งก่อน ผมลูกค้าบางนะชอบล้มอ่ะ แล้วก็จับมันตั้งขึ้นมาเลย
ล้มไม่ขึ้นเลยอ่ะ
ครับล้มไม่ขึ้นเลย
อืมอืม
อืมพอตั้งเสร็จแล้วใช่ไหมพอตั้งเสร็จแล้วก็เป๋ๆนิดนึงโยกๆหน่อย
อ่า
โยกๆให้มันเอียงๆหน่อยๆนะครับมันจะได้ ไม่เป็นตึกสำนักงานสตง
เนี่ย <laughs>
ยีนะช่างใหญ่ยียีเสร็จแล้วช่างใหญ่ก็ฉีดนะ ฉีดสเปรย์หลับตาครับลูกค้าหลับตา คือยีแล้วก็พยายามหวี หวีเข้าอ่ะ
ฮะ
ให้มันกลมอย่าให้มันบาน พยายามกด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  พยายามหวีเข้ากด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  ให้กลมๆอ่ะ เหมือนลูกฟุตบอลนะ
อืม
ตรงไหน มันห่างๆเห็นดังศีรษะแล้วก็ ใช้หางหวียีนะครับ เกี่ยวๆมาเกาะๆมา เอาเป็นว่าแมลงวันหลงเข้าไปนี่หาเอาหาทางออกไม่เจอ เราปิดช่องว่างทั้งหมด
ติดตะข่ายแบบ
ติดตะข่าย ตะข่ายดักแมลงวัน หัวเขียว
<laughs> อืม
หัวแดง
ยังไม่เน่าเลยมีแมลงวันมาแล้ว
ด้านหลังครับรูปทรง
โอเคอยู่นะ
เห็นไหม
อืม
อันนี้จัดทรงเซตทรง
จ้ะ
อืมถ้าผมแข็งแรงพอไหวก็ไปดัด ดัดยกโคนให้มันผมดูหนาขึ้นมีสปริงหน่อยแต่ถ้าผมมันเปื่อยสุขภาพไม่ดีก็งด ใช้วิธีม้วนโลเอา ม้วนโลหรือว่าไดยกโคนแล้วก็ยีเอาแบบที่ช่างใหญ่ทำอย่างนี้มันก็ปลอดภัย
ค่ะ
ยาว สบายหัวไหมครับ
อืม ดีโล่งดี <laughs> อืม
โล่งดีไหม กลับบ้านลูกสาวจะจำได้ไหม เซตอยู่ได้นู่นนะถึงตีสี่นะวันนี้ อยู่ยาวๆไปเลย
<laughs> อยู่ยาวๆไปเลย
วันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบาย ชมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ ช่องทางติดต่อจองคิวตัดผม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะครับ ช่องทางออนไลน์ก็จะมี Facebook Fanpage กำเนิดซาลอนนะครับและ อีกช่องหนึ่งจะเป็น ไลน์ แอดนะครับ พิมพ์คำว่า at sign นำหน้านะ เค เอ เอส อี เอ็ม อ่านว่าเกษมนะครับ สำหรับท่านที่เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว ไปจอดรถได้สามจุดนะครับจุดที่หนึ่งก็คือจอดที่ตลาดยิ่งเจริญ หรือยิ่งเจริญมาร์เก็ตนะครับแล้วก็นั่งลิฟต์ข้ามฝั่งมาเดินเข้าซอยไม่เกินห้าสิบเมตรร้านอยู่ขวามือนะครับ แล้วก็จุดที่สองจะเป็นซอย พหลโยธินห้าสิบสองแยกสามนะครับอยู่เยื้องๆกับร้านช่างใหญ่นะครับ สังเกตร้านไก่ย่างห้าดาวอยู่ตรงข้ามนะครับกับซอยที่จอดรถนะครับมีค่าจอดรถเช่นกันนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งจะเป็นซอยโรงรับจำนำสะพานใหม่นะครับมี รับฝากรถเหมือนกันนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวนะครับออกประตูสี่เดินเข้าซอยไม่เกินห้าสิบเมตรร้านอยู่ขวามือนะ นะครับถ้าออกประตูสามจะเป็นโรงตลาดยิ่งเจริญนะครับ ลูกค้าที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับก็ นำไปเผยแพร่ได้ทุกช่องทางนะ นะครับก็ช่วยช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ อยากจะ ตัดผมหรือว่าอยากจะทำสีดัดผมนะครับให้จองคิวเผื่อมาสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะยังไงก็โทรเช็คกับทีมงานแล้วกันนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดีใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา เขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดีโอ้ รับรองงาม